ตม.นะคะได้มีการปิดล้อมตรวจค้นแคมป์คนงานต่างด้าวนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบแรงงานชาวกัมพูชาหลบหนีเข้าเมืองค่ะชุดสืบสวนปราบปรามตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสนธิกำลังตำรวจชุดสืบสวนสภ.นครหลวงปิดล้อมตรวจค้นแคมป์พักคนงานไม่มีเลขที่ในพื้นที่อำเภอนครหลวงตรวจสอบพบแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา สิบ คนอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีไม่มีพาสปอร์ตไม่มีเอกสารการเข้าเมืองเข้าข่ายหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ผ่านมาอาศัยอยู่ตามแคมป์คนงานและรับจ้างแรงงานรายวันตามโรงงานปุ๋ยต่างๆโดยไม่มีนายจ้างหรือหัวหน้างานเป็นหลักแหล่งเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.นครหลวงเพื่อสอบสวนอย่างละเอียดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูลด้านความมั่นคงหรือไม่
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ